สิวหายเกลี้ยงเลยค่ะ
สิวหายจริง
สิวหายไปเลยนะคะ confirm ค่ะ
สิวขึ้นเต็มทั้งใบหน้าและหนักมากๆที่สองข้างแก้มเลยค่ะ ทิ้งทั้งรอยดำ รอยแดง รอยแผลเป็นจากสิว หลังจากที่ได้ทดลองไปนะคะ 1-3 วันแรกรู้สึกเลยว่าผิวอะมันลื่นขึ้น 5 วันนะคะ พวกสิวต่างๆ ที่อักเสบมันดูแห้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้ผ่านมา 1 เดือนแล้วค่ะ สิวที่บนหน้าเราต่างๆนะคะ หายเกลี้ยงเลยค่ะ
เป็นสิวอักเสบเยอะมากๆ โดยเฉพาะตรงคางกับตรงปากเนี่ยค่ะ ซึ่งของใหม่เนี่ยเกิดจากการใส่แมสในเวลา 1 เดือนเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ จนมาถึงณวันนี้ใหม่อะทานครบ 1 เดือน 15 วันพอดี คือสิวอะหายเกลี้ยงหายจริง
เมื่อก่อนนะคะเคยโดนบูลลี่ด้วยนะคะ คือพยายามรักษาทุกอย่างวิถีทางเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่หาย พอทาครีมเจ้าตัวแรงๆนะคะ ก็ทำให้สิวเห่อขึ้นไปอีกค่ะ แนนเป็นสิวมานานมาก ไม่เคยหายเลย แล้วก็ไม่มีอะไรทำให้หายเลย ทิ้งรอยไว้เยอะมากๆ หลังจากทาน pichlook มาเดือนกว่าๆค่ะ สิวหายไปเลยค่ะ ดูสิคะ รอยนี่ก็ไม่ได้ทิ้งเอาไว้ด้วย